ข้อ เดี๋ยวพี่จะให้เราสังเกตแบบนี้ตาเนี้ยมีเรื่องนึงที่พี่ว่าเราน่าจะพลาดเยอะมากๆเขาเรียกว่าเรื่องเราเป็น support ที่ไม่เข้าใจ แทงนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหม แทงไม่จำเป็นต้องเดินไปไหนเลยเพราะเขามี skill ครบแปลว่า speed ที่เราจ่ายให้ไปมันเสียเปล่านะครับ และพอจังหวะเนี้ยจังหวะที่มันต้องเดินถอยเนี่ยครับคือจังหวะที่ต้อง speed แล้ว เพราะเรากำลังจะโดนโถมถูกไหมเราต้อง speed ตอนนี้แต่ด้วยความที่เราไม่มี speed เพื่อนก็เลยโดนโถมนั่นเองนะครับ แต่กดกระแทง มันคำว่าไม่เข้าใจแท้งในที่นี้ของพี่คือไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับแท้งนะ คำว่าไม่เข้าใจแท้งของพี่นี่คือเรา ไม่ได้เป็นผู้เล่นแท้ง มาก่อนหรือเราไม่เคยไปเล่นแท้งด้วยตัวเองมาก่อน เราเลยไม่รู้ว่าแท้งแต่ละตัว เล่นยังไงบ้าง ไม่ใช่นิสัยของคนเล่นแต่เป็นเรื่องความสามารถของตัวละครมากกว่า ที่เราจะต้องศึกษานะครับ speed จังหวะนี้ดีมากเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อกี้เราสวนศัตรูแล้วศัตรูตายหนึ่งทีมเราได้เปรียบทีมเราจะต้องโถมเขาถูกไหม speed ต้องมาถูกต้องครับอันนี้ดี ยืนฮิวในระยะ15 เมตรโอเค อันนี้เพื่อนพลาดไม่ใช่ความผิดเรา speed พาเพื่อนหนี speed พาเพื่อนหนี speed พาเพื่อนหนีไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ดอกจันไว้เรื่องแรกเลยเรายังไม่เข้าใจจังหวะในการใช้ speed ของจูโน่ มากพอ จังหวะในการใช้ speed ของจูโน่ขึ้นอยู่กับเพื่อนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา เราอย่าคิดแค่ว่าเราเปิดได้เราเลยเปิดเราต้องคิดด้วยว่าเพื่อนอยากได้ไหม เราจึงเปิดครับ อันนี้ก็พลาด ไม่จำเป็นต้องกระโดดเลย จริงๆแล้วถ้าเราเล่นประมาณนี้ เราจะไม่โดนวีโดยิงเพราะว่ามันมีกำแพงบังถูกไหมแต่พอเรากระโดดไปกระโดดมามันก็เลยโดนยิงครับ จริงๆถ้าเราเลือกที่จะยืนอย่างนี้แล้วมีสตินิดนึงอ่ะฮิวเพื่อนโดยที่มันมีกำแพงบังอ่ะเราจะไม่โดนวีโดยิงแล้วเราจะช่วยเพื่อนได้แล้วเราไม่โดนวีโดยิง ต้องเล่นแท้งยังไงไม่โดนเพื่อนบอกว่าแท้งรีบครับหัดเล่นแรงแค่โกก็โดนบ่นยับยับแล้ว
Stay calm, Juno. You can do this.
ถ้าเราดูการบ้านผมใน YouTube บ่อยๆใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วปัญหาของ rank Gold จะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือชอบ แท้งชอบเล่นในพื้นที่ที่ตัวเองรับ damage เยอะแล้วโดนบังคับใช้ skill ง่าย หรือใช้ skill เปลือง เลยทำให้ทิ้งพื้นที่ง่ายหลังจากนั้นมันจะเสียเปรียบ ลองหาการบ้าน rank Gold ของแท้งใน YouTube ก็ได้ช่วงแบบ EP แรกๆเลยอะ เรื่อง rank tank Gold จะดีมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแท้งจะพลาด เรื่องคล้ายๆกัน rank Gold ครับ คือเลือกพื้นที่ไม่ค่อยดี โดนวีโดสอยไป3รอบ
Time for the reckoning!
อ่ะเดี๋ยวพี่บอกก่อนตาเนี้ยทีมเราไม่มีใครรับมือวีโดเลย ตาเนี้ย ไม่มีใครรับมือวีโดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเล่นยากอ่ะมันไม่แปลกใจ โอเคไหม
Oh no, not again.
ส่งเอนจีไปไล่มัน ผมแก้ตามการบ้านดูหมดแล้วผมไม่ทำแค่
Personne n'échappe à mon regard.
แบบนั้นเลยนะ จริงเหรอ แสดงว่าต้องเอาการบ้านของตัวเองมาเช็คแล้วแหละว่ามีอะไรที่เราพลาด เขาเอาฮาศาสตร์ออกเกมทำไมเพราะฮาศาสตร์ยังไม่ได้เข้าเกมครับเขาเลยต้องเอาออกเกม ฮาศาสตร์เป็นตัวละครทดลองเล่นครับไม่ใช่ตัวละครที่เข้าเกมครับ ฮาศาสตร์จะเข้าเกมในซีซั่น14ก็คือวันที่10ธันวานี้เนาะ ไอที่เราเล่นไปก่อนนั้นเนี่ยมันคือเวอร์ชันทดลองครับ ปกติทุกตัวละครในเกม Overwatch จะมาให้ทดลองเล่นตอนซีซั่น หลักหน่วยช่วง2สัปดาห์สุดท้าย ช่วง2สัปดาห์สุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะนั้นไอ้ฮาศาสตร์ที่เราได้เล่นน่ะไม่ใช่เวอร์ชันจริงเป็นเวอร์ชันทดลอง ตอนมาจริงๆมันอาจจะเก่งกว่านั้นเลยก็ได้หรืออาจจะกากกว่านั้นเลยก็ได้ สวัสดีเมิร์ฟด้วยครับ ตอนนี้วิดีโอฟรีไปหน่อยอ่ะพี่ว่า ไม่ใช่หน้าที่เราด้วยเพราะว่าปกติ sup ไม่สามารถ counter Widow ได้อยู่แล้วนะครับ sup counter Widow ไม่ได้อยู่แล้ว
Out with the old. My tyranny continues.
เราไม่ได้เล่นเลยเนี่ย <laughs>
Surrender to my will.
speed พาเพื่อนหนีจาก ulti เหมย speed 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 ลูก หนูลูกน้องแจนลูก เราเป็นคนเล่นเหมยเราก็น่าจะรู้อยู่ <laughs> ทำไมหนูยืน reload แล้วมองเพื่อนอย่างนั้นล่ะทำไมถึงเอาแต่ยืนอย่างนั้นมองยืนอย่างนั้นล่ะ เนี่ยถ้าเรา speed เมาก้าก็รอดแล้วอะเนี่ยดูดิเท้าเขาแค่เนี้ย แค่เนี้ย ถ้าเรา speed ให้เพื่อนนะเพื่อนรอดแล้วลูกเพื่อนไม่โดนแช่หรอก ทำไมเอาถึงเอาแต่ยืนดูล่ะครับ
I will fix that.
อ๋อโทษที่เมาก้าอ้วนใช่ไหมไม่ได้โทษที่เราไม่ได้เปิด speed ใช่ไหม อ๋อเมาก้าผิดเราไม่ได้ผิด จะรู้ว่า นี่เดี๋ยวพี่บอกให้ฟัง คลิกขวาจูโน่อะ ถ้าจะใช้อ่ะมันต้องเป็นใช้จังหวะที่ศัตรูกับเพื่อนเราอ่ะกำลังจะจูบกันใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ใช่ไหมแต่อย่างจังหวะเนี้ย มันมีเพื่อนเราให้ฮิวแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเราไม่ควรใช้คลิกขวานะเพราะถ้าเกิดเราใช้คลิกขวาแล้วมันเกิดการปะทะเราจะไม่มีคลิกขวาให้ใช้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนต้องการฮิวคนเดียวแสดงว่าคลิกซ้ายแรงกว่า เสีย skill ฟรี อ่ะ fight นี้เป็น fight ที่จูโน่จะต้องแบก คำถามแบกด้วยวิธีไหน แบกด้วยการเปิด ulti ถูกไหม มันก็มีอยู่แค่วิธีเดียวเลยจูโน่มันแบกด้วยแค่วิธีนั้น ทีนี้คำถามเลยพี่ถามน้องแจนก่อนว่าน้องแจนได้คิดถึงเรื่อง ulti ตัวเองไหมใน fight นี้หรือไม่ได้คิดเลย เพราะพี่รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้คิดเราไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าศัตรูถึงไหนแล้วจะเกิดการปะทะตรงไหนแล้วเราต้องเปิด ulti หรือยัง ซึ่งจุดที่น่าเปิดที่สุด คือตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นจุดที่ศัตรูเลี่ยงการปะทะไม่ได้สมมุติศัตรูมาจูบทีมเราตรงนี้ เรากด ulti สวนขึ้นไปเขาสู้เราไม่ได้ถูกไหมครับคิดครับ โอเคถ้าคิดนะก็ดี
Welcome to orbit.
ulti นี้เป็น ulti ที่ไม่ดี รู้ไหมว่าเพราะอะไร อ่ะ คิดว่าเพราะอะไรทำไม ulti นี้ถึงไม่ดี ไกลไปไหม ไม่ใช่ จุดที่ ulti ออกถือว่าดีแต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ไม่ดี ยังไม่ปะทะถูกต้องครับ เมื่อมันไม่เกิดการปะทะแล้วเราไปกด ulti ศัตรูสามารถเดินถอย เขาก็แค่เดินถอย แล้วรอ ulti เราหมด แล้วเขาก็แค่เดินเข้ามาสู้ เราก็เสีย ulti ฟรีแล้ว เพราะฝั่งตรงข้ามสามารถเลือกที่จะไม่สู้เราได้ครับ เห็นไหมล่ะ เขาเลือกที่จะไม่สู้ก็ได้ เห็นไหมครับ เราเปิด ulti ผิดครับ เราควรเปิด ulti ตอนที่เขาเลือกที่จะสู้ แล้วเขาเลี่ยงการปะทะไม่ได้ เราถึงจะเปิด เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ต้องเข้าเห็นไหมเขาก็ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเข้า เนี่ยแล้วเราก็เสีย ulti ฟรี เห็นไหม <laughs> พอเสีย ulti ฟรีเป็นยังไง เพื่อนบอกไม่ได้เสีย ulti ฟรีไม่คุ้ม เราขอใช้ ulti แล้วเพื่อนก็ เหมือนพวกที่ได้นาโนแล้วแบบกลัวตัวเองไม่คุ้มอ่ะแล้วต้องเดินไปแบบเดินไปทำอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วก็ <laughs> ลงไปนอนกับพื้น คือเขาหวังดีกับเราเลยนะ ว่าแบบเขากลัว ulti เราอ่ะ ไม่คุ้มเขาก็เลยใช้ แต่โทษเพื่อนไม่ได้นะ อันนี้เราต้องโทษตัวเองที่เราเปิด ulti ไม่ดีนะ
Little Catsib has supported with 10 gems.
เราเปิด ulti เร็วไป เออ จริงๆจังหวะเนี้ยถ้าศัตรูแค่ อ๋อเราเกิดมาแล้วนี่นะออกมาแล้ว พี่ไม่เชียร์ให้ยืนตรงนี้เลยนะ ถ้าเกิดโดน cap point แล้วศัตรูมีครบอ่ะ พี่อยากให้ยืนตรงนี้มากกว่า เพราะตอนนี้เราไม่มีแท้งครับ เรามายืนแบบนี้ไม่ได้ เห็นไหม เราไม่มีแท้งเลยแม้แต่คนเดียว เรามายืนตรงนี้มันไม่รอดอยู่แล้ว เราต้องรอแท้งเกิด ถอยไม่ทันแล้ว ถอยมาตรงนี้มันกลับบ้านไม่ได้แล้ว สวยครับ
You were in my flight path.
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเมาก้าถึงไม่เป็น meta เพราะเมาก้าอยากเล่น แต่เพื่อนไม่อยากเล่นด้วย <laughs> เมาก้าก็เลยเข้าไปเล่นคนเดียว เสีย ulti ฟรี จริงๆอ่ะ ถ้ารถมันอยู่ตรงเนี้ย รอให้ศัตรูเข้ามาใช่ไหมแล้วกด ulti ขัง แล้วลุมตัวเดียวกันตรงเนี้ย ดีกว่า แต่นี้คือพุ่งเข้าไปแล้วก็ไปกด ulti แล้วก็ตายคนเดียว ตอนนี้ทีมเราไม่เหลือทรงแล้วนะ มันเละไปหมดแล้วอะสติไม่เหลือแล้ว วิดีโอคนนี้มันเปิด aimbot ปะวะ <laughs> มันดูมัน น่าใช่มั้ง
Personne n'échappe à mon regard.
ดูครึ่งหลัง วีโดแล้วเอาไปหนึ่ง แทงตัวไหนอ่อนสุดครับในหลายๆความหมาย ถ้ายกให้ก็คงเป็น Roadhog ครับ เป็นแท้งที่ไม่ได้เป็นแท้ง คือ Roadhog เนี่ยมันดีไซน์ออกแบบมาเพื่อเล่นกับ 6v6 ก็คือมีแท้ง1คน สร้างพื้นที่ให้กดดันพื้นที่ให้ คุมพื้นที่ให้ แล้วให้ Roadhog ไปเดินเกมเป็น DPS ในตำแหน่งแท้งอะไรเงี้ย แต่พอแท้งมันเป็นเหลือแค่คนเดียว Roadhog มันก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ค้ำพื้นที่ก็ไม่ได้ แจก ulti สิ่งที่ทำได้ก็คือต้อง hook ศัตรูมาฆ่าถึงจะดูมีประโยชน์ วันนี้ยังไม่ขึ้นกล้องเลย เพิ่งมา เดินขึ้นมาช่วย จริงๆพี่ว่าเพื่อนเราเล่นเยอะไป <laughs> คือเรามาช่วยเพื่อนถือว่าถูกแล้วนะแต่เพื่อนเราเล่นเยอะไป หลับสวยครับเดินทิ้งระยะดี กระสุนหมด กระสุนหมดจังหวะเทเซอร์เข้าพอดี จริงๆเพื่อนเราแค่คุมพื้นที่ตรงนี้ก็พอแล้วตอนที่เล่นอะเล่นแค่นี้พอแล้ว รามเป็นแท้งแนวไหนรามเป็น hard carry tank ครับ ก็คือ รามจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนประเคนทุกอย่างให้กับรามาต้า ต้องมี speed ต้องมี DPS ตัวหนึ่งปั้นเช่นมีเหมยกลางกำแพงขังศัตรู อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น รามถึงจะเก่ง เพราะนั้นรามจะเก่งใน meta ที่ support เป็นตัวปั้นแท้ง รามจะเก่งมาก ยกตัวอย่างเช่นจูโน่คู่บิกิตอย่างเงี้ย รามจะเก่งมาก แล้วมี DPS ที่ช่วยรามอีกตัวหนึ่ง เมื่อวานจะถามแต่ลืมทำไมพี่ถึงเลือกใช้ 1K Hz ครับเสถียรสุดครับ แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างจาก 2K หรือ 4K หรือ 8K เลย ใช้กับไม่ใช้แทบจะไม่รู้สึกต่างกันด้วยซ้ำ ถ้าทำ damage ได้เรื่อยๆ ulti ลามาต้าจะไม่หายใช่ไหม ulti ลามาต้าจะ อยู่ได้นานสุดกี่วิวะ30 วิถ้าจะไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าเปิด ulti แล้วเดินแช่ศัตรูจะอยู่ได้นานสุด30 วิครับ โอเคปัญหาของทีมตอนนี้นะน้องเจนทีมเราไม่สามารถเบรกการเล่นของฝั่งตรงข้ามได้เลยหรือสวนไม่ได้เลยเพราะนั้นมันก็เลยโอกาสชนะมันแทบจะไม่มีแล้วตอนนี้ คือทีมเราโดน Junker Queen ตะโกนโถมด้วย Tracer Reaper ไม่พักแล้วตอนนี้ ก่อนหน้านี้คือโดน Widow กดใช่ไหม แล้วก็แทงพลาดบ่อย นะแต่ตอนเนี้ยคือ ฝั่งตรงข้ามเขาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก็คือโถมเราแต่เราต้านเขาไม่ได้พอเราต้านเขาไม่ได้มันก็จะวน loop อยู่แค่นี้ครับ เพราะทีมเขาเป็นทีมโถมแต่ทีมเราเป็นทีมที่เล่นเพื่อ Bastion กับ Sojourn เพราะนั้นแท้งจะต้องตายยากกว่านี้เพื่อให้ Sojourn กับ Bastion ได้เล่น Reaper warp ไปข้างหลังได้ยินเสียง โอเคอ๋อ Reaper เราโอเค สวยครับ จริงๆไม่ต้องปลุกก็ได้นะ ยิงนัดหนึ่งอะได้มันเสีย recall ถือว่าถูกแล้ว โดนขวดสวย ใช้หลับเปลืองไปนิดนึง แต่ก็โอเคอยู่ ถ้าเราเจอฝั่งตรงข้ามเล่น Widow แล้วทีมเราไม่แก้ในฐานะ sup เราทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างอันต้องถามกันว่าด่านนั้นเป็นด่าน Widow ไหมครับ ถ้าเป็นด่าน Widow อย่างเช่นด่านเนี้ยที่ Widow สามารถทิ้งระยะไกลๆเลยอะเราทำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดด่านนั้น support สามารถเข้าถึงตัว Widow ได้ยกตัวอย่างเช่นลูซิโอหรือคิริโกะอะไรเงี้ย ก็พยายามหาโอกาสในการเข้าไปฆ่าเขา นั่นคือทำได้มากสุดแล้ว แต่ด่านนี้เป็นด่านที่วีโดคงกระพันเลย support ไม่สามารถรับมือวีโดได้
I'm just getting started.
อย่างมากก็จะมี support แบบพี่เลนหน่อยเล่นลูซิโอ ไต่กำแพงไปหาวีโดฝั่งตรงข้าม แต่เคสนั้นมันคือยากเลย ฮาวาน่าด้วยใช่ไหมใช่ฮาวาน่าก็ด้วยฮาวาน่าเลียวโต้วอชพอยต์จิบอลต้าด่านพวกนั้น support counter วีโดไม่ได้ จริงๆจังหวะนี้ไม่ควรกดนาโนเลยแต่เพื่อนรับ damage มากไปเราเลยต้องกดนาโน อ๋อมีเพื่อนมี ulti วินสันอย่างนี้โอเคอยู่ ถ้าเพื่อนมี ulti วินสันนะให้เพื่อนใช้ ulti วินสันก่อนนะ อย่าให้เราใช้นาโนก่อน ยกเว้นว่าเขาไม่คิดจะใช้อ่ะเราก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน หลับให้ได้ อูหลับไม่ทัน พี่คิดว่าจะจ้างโค้ชตอนไหนล่ะครับโอ้น่าจะปีหน้าเลยมั้งครับหรือไม่ก็อาจจะไม่จ้าง ตอนนี้พี่ยังไม่ค่อยอยากจะใช้เงินเท่าไหร่ แต่เพื่อนเราเล่นเยอะไปจริง วินสันกับรีเปอร์เล่นเยอะ มากเล่นเยอะเกินไปอ่ะ
Namcha has gifted 3 gift subs.
ทั้งที่เขาสามารถคุมพื้นที่เฉยๆแล้วรอให้ศัตรูเข้ามาหาแล้วก็ ให้เราเล่นง่ายๆได้แต่เขาไม่ค่อยทำเท่าไหร่ เขาเดินไปในจุดที่เราช่วยเขาไม่ได้บ่อยเกินไป ขอบคุณน้ำชาสำหรับ3กิฟต์ด้วยครับขอบคุณนะครับ ต้อง replay เหรอน้ำชา ขวดสวยครับ ขวดจังหวะเมื่อกี้ดีมากเลยนะเพราะว่ามันทำให้เมาก้าเขาต้องทิ้งพื้นที่ Nano Reaper Nano Reaper เราไม่ได้ใช้ Nano Reaper จริงๆพี่มองว่าจังหวะนี้ต้อง Nano Reaper เพราะว่าเมาก้าเขาอยู่ในระยะที่ Reaper สามารถฆ่าได้ ส่วนใหญ่เราจะ nano tank ซะมากกว่า พี่รู้สึกว่ามันเป็น mindset ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าวินสันไม่มีความสามารถในการกดดันเมาก้าถูกไหมพอเราไปนาโนวินสันตาเนี้ยมันเลยเหมือนสุดท้ายแล้วอ่ะวินสันได้แค่โดดเข้าไปช็อต แต่เมาก้าเขาจะเล่นต่อได้ ดูยังไงว่าแทงเล่นเยอะแล้ว sup ตามไม่ทัน อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไฟนี้เท่าไหร่อ่ะ14-30เอามาดูนี่ก็ได้ อันหนึ่งนะฮะ ไฟนี้บ้าที่แพ้ อ่ะดูนี่นะ ดูนี่นะ ทีมเราครองพื้นที่ฝั่งนี้เอาไว้ใช่ไหม support กับ Sojourn กำลังเล่นอยู่นี้ใช่ไหม Reaper ถอยใช่ไหมเพราะว่า Reaper รับ damage ก่อน fight จะเริ่มเนี่ยไอเนี้ยเล่นเยอะไป หลังจากนั้นวินสันรับ damage เยอะ แล้วอนากลัวตายอนาเลยกด ulti วินสันโดดเข้าไปเล่น เปิด ulti อย่างเงี้ยโอเคเพราะอะไรเพราะว่าเราทำให้ศัตรูไม่เหลือพื้นที่แล้วถูกไหม เนี่ยอย่างอันเนี้ยเมาก้าแหลมแสดงว่าเมาก้าต้องโดนลุมฆ่าตายถูกไหมครับ แต่เขาเปิด ulti บัวแสดงว่าอะไรแสดงว่าจังหวะเนี้ยตัวของวินสันน่ะต้องโดดออกแล้วเพราะว่าเรา burn skill ศัตรูได้หมดแล้วแต่วินสันบอกไม่ถอยเราเล่นต่อ
This ends now.
เนี่ยอย่างเงี้ยเล่นเยอะไป
Helden sterben nicht.
เนี่ยจริงๆตอนเนี้ยโดดกลับได้แล้วนะบัวพาเขาขึ้นสูงเขาสามารถโดดกลับแล้วมาอยู่กับเพื่อนตรงเนี้ยได้เลยเราเล่นต่อได้อย่างต่อเนื่อง แต่เขาไม่ทำ นั่นแหละเนี่ยเล่นเยอะ เล่นแบบตะบี้ตะบันเล่นอ่ะ นะ ไปเลยเนี่ย เมื่อไหร่จะตกน้ำวะ เร็วดิมโต๊ะรีบๆตกน้ำดิ เออ รีบๆตกน้ำเลย <laughs> นานเกินกว่าจะตกน้ำแม่ง เหลืออีกกี่ replay เหลืออีกหนึ่ง replay ฟรีครับ น้องแจนต้องคิดแบบนี้ลูกเวลาเราเล่นอาณาครับเวลาเราจะนาโนใครอ่ะเราอย่าคิดแค่ว่า nano tank คือดีที่สุดอย่างตาเนี้ย nano tank ไม่ดีเพราะว่า ตัวที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นง่ายที่สุดมันคือเมาก้าถูกไหมแปลว่า Reaper คือตัวที่กดเมาก้าได้ถ้าเราไป nano tank อ่ะแทงมันได้แค่กระโดด สร้างพื้นที่เฉยๆแต่มันฆ่าใครไม่ได้ ตอนนี้พี่เชียร์เป็น nano Soldier หรือ Reaper มากกว่า ยกเว้นว่าแท้งเรารับ damage เยอะไปแล้วเราต้องช่วยเขาอย่างนั้นนะกดนาโนได้ พอมากับเพื่อนน่ะอย่าลำเอียงกับเพื่อนมากเกินไป แต่ถ้ามากับแฟนแล้วลำเอียงพี่เข้าใจได้เพราะว่าเดี๋ยวงอนกัน
It's go time.
มีช่องแชท <laughs> มีช่องแชท มีช่องแชทโดนไปแล้วคนหนึ่ง คือเขาทำถูกทุกอย่างเลยนะ แต่แฟนเขาพูดสวนกลับมาว่าเธอเข้าใจเกมทุกอย่างเลยอะแต่เธอไม่เข้าใจอะไรเราเลยอะหูแบบ <laughs> ช้ำอะบอกเลยว่าช้ำแบบ เละอะ เล่นถูกทุกอย่างอะแต่กลายเป็นคนที่ผิดที่สุดอะ จะเอาวินหรือจะเอาใจ เล่นอีตาแล้วสุ่มเหรอครับ เล่นสองตาแล้วสุ่มครับ จังหวะนี้หนูเดินเยอะเกินไปลูก จริงๆเราก็ต้องเล่นแค่นี้แล้วฮิวเพื่อนจากตรงนี้ฮิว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 แต่เราเดินติดมากเกินไปแล้วเราก็ตาย อันนี้เราโยนนะ เพราะตำแหน่งเราไม่ดี ตอนเล่นอนาเรามีปัญหาเรื่องตำแหน่ง mid fight เลือก target ในการนาโนไม่ดี แล้วก็เรื่อง เพื่อนเราที่มาด้วยกันเล่นเยอะเกินไป